ได้ทำการ สืบสวนติดตาม กลุ่มคนร้าย เบื้องต้นเราก็พบว่า ไม่ใช่เป็นกรณีของการกราดยิงนะครับแต่ว่าเป็นกรณีของการเหตุบาดหมางทะเลาะเบาะแว้งกัน ส่วนตัวนะครับแล้วก็ใช้อาวุธปืนยิงแต่เป็นกรณีไปยิงที่สนามฟุตบอลณขณะนี้ครับเราก็จากพยานหลักฐาน เราก็พิสูจน์ว่ามี คนร้ายที่ก่อเหตุในคดีนี้เนี่ยจำนวน3คนก็เป็นคนต่างชาติ ขณะนี้ครับเราก็ได้ ประสานงานกับในส่วนของตรวจคนเข้าเมือง เนื่องจากว่าผู้นั้น ได้ หลบหนีไป ที่ด่านตรวจของจังหวัดจันทบุรี แล้วก็สามารถที่จะ จับกุมผู้ต้องหา1คน ผู้ต้องหาที่จับกุมนี้ก็ ผู้ต้องหาที่ใช้อาวุธปืนยิง นะครับ ขณะนี้เราออกหมายจับได้ทั้ง2คนแล้วก็จับกุมได้1คน อีกคนก็อยู่การพิสูจน์ นะ ตัวบุคที่จะออกหมายจับ นะครับตรงนี้อาจจะเป็นปรากฏภาพในส่วนของโซเชียลมีส่วนหนึ่งว่าเป็นแก๊งไม่ว่าจะเป็น PK อะไรต่างๆอันนี้เราตรวจสอบเบื้องต้นในขณะนี้จากพยานหลักฐานก็โอเคอาจจะมีเป็นการรวมกลุ่มแก๊งกันแต่ จากการตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังไปก็ยังไม่ได้เป็นกลุ่มแก๊งที่ไปก่อเหตุ ต่อสังคม มากนักนะครับเหมือนอาจจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่ตั้งกันเป็นกลุ่มแก๊งอะไรเท่านั้นเอง มาเพื่อให้รู้ว่าเป็น พวกเดียวกันอะไรเงี้ยแต่จากการ รวบรวมพยานหลักฐานในเบื้องต้นณขณะนี้ ยังไม่มีการที่แบบไปก่อเหตุที่เกิดผลกระทบต่อสังคมแต่อย่างไรก็ตามตรงนี้ก็เป็นข้อมูลว่า เมื่อมีการบาดหมางกันก็เป็นข้อมูลกับเจ้าที่ตำรวจซึ่งเราจะต้องมีปฏิบัติการ ในการที่จะเขาเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นของการระดมกวาดล้าง ปิดล้อมตรวจค้นอะไรต่างๆเพื่อที่จะ สร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนว่า ไม่ว่าจะมาจากไหนก็ตาม จะ ไม่สามารถมาก่อเหตุ